เทมาเชฟแบง โอ้ยไม้นี่ไหมครับ หลังนี่ไหมอ่อนซ้อนบ่พี่น้องก่อน
ไม่มีแบบนี้นานแล้วนะ
เออ ปันกำใส่วะ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยครับ วันนี้เห็นว่าครับนี่มาเบิ่งหมายใหม่ครับนี่ หมายน้ำคุณคุณเฮามาลุ้นกันครับว่าสิมานบ่นี่ หน้าเพิ่นก็ว่าเคยมาดักอยู่ว่ามันได้อยู่ซั่นว่าเดี๋ยวพ่อเลี้ยงสิลองเบิ่งครับ สูตรเหยื่อหัวอาหารปลาดุกคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องไปจะให้เชฟแบงใส่หัวอาหารครับ นี่ครับ เหยื่อสูตรเด็ดครับ เชฟแบงได้ใส่อะไรเข้าไปหรือเปล่ากักหรือเปล่าเนี่ย กักสูตรหรือเปล่า <laughs> เขาบอกว่ากักสูตรนะ <laughs> อันนี้เป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับเด้อนี่ อันนี้หมองใส่เขากะ มัดใส่นี่เลยครับนี่ อันนี้ก็อาจารย์กันนะครับเนี่ยใส่ดักกุ้งเป็นอาชีพเหมือนกันครับนะ
ดักเป็นร้อย
เออแต่ว่าคนเขาเป็นร้อยครับ หากิน ใช้แบ่งใส่เงี้ยกันครับ นี่ครับหัวอาหารปลาดุกใส่ไปจะจะกำใช่แบ่ง
สองกรัม
สองกำสองกำนิดๆนะครับอ่า อันนี้เป็น มัดไปเลยครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวให้เชฟแบงใส่เงี้ยก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวเราใส่ไว้เตรียมไว้ครับนี่ ใส่หินพร้อมครับใส่หินทวง นะครับเดี๋ยวขอใส่เงี้ยก่อนครับเดี๋ยวไปลุ้นกันตอนใส่กัน นี่ครับมันมีกักเลยครับเด้อหัวอาหารปลาดุกล้วนๆด้วยมากินสอบมาลุ้นกักไป ไปถือให้พี่แบงค์หน่อยไปถือให้พี่แบงค์ไปเด้อไปอ่าถือถือให้พี่แบงค์ไป อ่า นี่ครับเขาถือว่างไว้ไม้นี่เลยครับนี่ ก็ถือ เออ เอียงหดเอียงหด วิก เออนั่นแหละ เอาเลย โอเคแก้ว เอียงจักหน่อย ไปครับหลังต่อไปครับเอาเอาให้ไอ้ ฟังมือหน่อยลูก แทกแทกมือหน่อย ลองมือเด้อ หัวสักอีกเด้อ เอาเอา กิ่งลงให้พี่น้องบ้างได้แบง <laughs> เอา เอา อ่าลงไปเลยลงไปเลยลูก เออเอาเกิบขึ้นมาก่อนถอดเกิบก่อน บุ๊บ มาแล้ว เอาวางเลย ยับไปอีกยับไปข้างบนอีก ได้เกือบขึ้นมาเลย
ไม่ได้เกือบขึ้น
ไปแกนอันนี้หน่อยนึง แก้วนี่แหละ ลุ้นกันมื้อเช้า เอ้ยแล้วแบง ครับมาลุ้นกันมื้อเช้าเด้อครับเด้อโอ้เอียงครับแต่ว่า เจ๊แบงครับ ไปลูกไปไปเอากุ้ง โอ้คือหูเมียจะเศร้าแต่ว่า ไปไปแล้ว เอากุ้งมา ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับยังคือใส่เสื้อแดงคือพอเลย
ใส่ก่อน
โอ้ย เออผู้ใดผู้ใดอาบน้ำก้นกัน ไปครับพี่น้องครับมายามกุ้งเด้อครับเด้อเมื่อคืนเฮาใส่ไว้ครับ มื้อนี้เฮามายาม วันนี้ หมอกลงครับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเนาะเอานี่เป็นไม้ไม้เฮาเด้อครับเด้อ ไม้ไม้นี่ครับ พูดลุงนินจาอยู่ขโมยพุ่น ไปครับไปลุ้นกันว่าสิมานบ่หลังแรกเข้าครับ มากับเชฟแบงค์คือเก่าครับ ในแบงค์อยู่นี่หลังหลังแรกเข้า โอ้สวดสวดสวดเอาด่างมาพี่เราเบิ่งได้พุ่นนะครับเต็มเลยครับ เอ๊ หมายไม่ทำงานเอาปูอีกสองตัว มาเทมาเทมาเทมา เอาด่างมาเบิ่งอีกจักบาทเนี่ย พุ่นนะครับ ให้พี่น้องมึงเด้อครับมีแตะกุ้งไอ้ต่อยเลย เอาด่างพี่น้องมึงเนี่ยปูพี่น้องครับ มีแตะกุ้งไอ้ต่อยเลยเทมาลูกเทมา งามเลยครับนี่ โอ้หลังแหลกมัน มันคักมันหนัก แก้วครับแบบนี้ โอ้อยากจองไว้ได้ว่าไม้นี่วะ นี่ครับ ไปครับหลังต่อไปครับนี่ หลังแรกแหกมันแหลกหลายนะครับต้องปูความต้องไว้ที่สองของเขา เชฟแบ่งลงยามคือเก้าครับค่อยๆลงลูกเด้อตกน้ำเด้อ อุ้ยแก้วปูอีกแล้วครับ ปูตีแล้วหลังที่สองกับตีครับมาต่อมาลูก ปูอะไรวะเนี่ย ออมได้หรือเปล่าวะ มาเทมาเทมา โอ้ใส่ได้เลยครับไม้นี่ นี่เห็นไหมพี่น้อง มาเทมาลูก ชิแบ่งเทนะครับเด้อ หลังที่สองของเขา โอ้แก้วเลยครับแบบนี้ สุดหัวหานปลาดุกทำงานอีกแล้วครับพี่น้องนี่ปูก็ได้ครับนี่ปูสองแล้วเอาอีกตัวนึงมาแล้วเมื่อกี้เห็นติดอยู่
ยังไม่ได้ออกอยู่นี่เหรอ
นะ เอาครับไปหลังต่อไปครับให้ไปปูออกกัน หลังที่สามที่สี่ <coughs> โอ้ พวกพี่น้องมึงหมอก สวดปืด โอ้ อาเมนอาเมนปู หลังนี้ไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> สะใจมากเลย หลังเนี้ย เราดักดูแบงหลังนี้สองขีดได้ครับ เราดักมาดู อุ้ยไม่มีโมเมนต์แบบนี้มานานแล้วครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ยหลังนี้แม่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนบ่อ่อนซ้อนน้ำบ่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะอู้ กินกลมกล่อมเลยครับหัวหันปลาดุก มีโตบ่ผาดอีหลีครับนี่เอาไปครับ หลังต่อไปหลังนึงครับ สวดไปคือเก่าได้อแบ่งเด้อ อืม กูน่ะครับหลังนี้ก็เขาคักอีหลี โอ้ ถ้าผู้ใดใส่กุ้งนี่ถ้าเห็นถือแบบสีกับสีสะออนอยู่หรอครับเด้อ ต่อมาลูกต่อมา ต่อมา สวยๆพุ่นเดี๋ยวได้จะเอองามๆเลยมาไปครับนี่ โอ้สุดยอดเลยว่ะ อือหือไปพี่น้องเลย จะแบ่งเท่ไหม เห็นดงเด้งดงเด้งอยู่ไปครับหลังต่อไปครับ โคตร ลูกศิษย์กับอาจารย์เพิ่นครับ <laughs> อ่ะนี่ใส่ไกลๆกันนะครับเดี๋ยวมาหันหลังหนึ่งนี่หลังหนึ่งนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาสวดแบบเมื่อกี้นะ อืมสุดยอดเลยอ่ะตูนมา มึงเนี่ยซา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 เอ้ยพี่น้องเลยแจ็คแจ็คนี่มีตะกุ้งเลยครับปุ่น มาเทมาใช่ไหม พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมาโฟกัส เนี่ย มาครับเทมา หมันถูกหลังเลยพี่น้องเอ้ยหัวหันปลาดุกทำงานดีครับ แก้ว โอ้แบบสีบ่เมียบ่ได้เด้อแบบสี ได้หลายปานนี้ เมียจมหลายเม็ดแล้วครับ ไป อู้อ่อนซ้อนดิ ไปครับได้อีกสองหลังสุดท้ายครับ เก็บทิมไว้มึงนี้ครับนี่ ที่เขาวะ ทุกหลังเลยอ่ะ โอ้โหพี่น้องเอ้ย พี่ครับบึ้ง ทุกหลังเลยครับ ให้ให้พี่น้องเบิ้งครับ
เดี๋ยวก็ล่วงลงไปแล้ว
โหนะ <laughs> อยากให้พี่น้องเบิ้งคักๆเนาะ ตามมาลูกเบิ้งครับ นี่ เอ้ยหลังนี้ไหมอ่อนซ้อนครับ กำพี่น้องมึงแน่ลูกกำให้พี่น้องมึงแน่ว่ามันจะขีด โหนะครับ ถ้าขายก็ ประมาณห้าสิบบาทไปแล้วครับนี่สามสองถ้วยไปแล้วนี่ บักใหญ่เลยมาเทมาลูก โอ้หลังนี้ไหมอ่อนซ้อนเลยวะ เจ๊ หอยก็ได้ครับปลาก็ได้ เร็วๆคนที่มาเห็นเขาได้ <laughs> ไปครับหลังสุดท้าย ให้แบงลงไปเอา
ไหนที่เลื่อนลงเมื่อวานตรงนี้อ่ะ บรรยากาศดีมาก
หมอกครับผมนะบ่เห็นทางเลยครับ เอายกเลยเชฟ หลังสุดท้ายครับ
โอ้โห
ปื๊ด ลุงเป็นไงเป็นไงมือหมานเป็นไง
โอ้ ยโอ้ ยสุดยอดเลย
คือเชฟต้องยอมเขานะ ต้องยอมเขานะเชฟแบงค์มือหมานอ่ะ ให้ลุงช่วยครับ นี่ลุงนินจามาช่วยครับแกก็ มาดักกุ้งเหยื่อของแกสูตรของแกครับคนละสูตรกันครับ อ่ะเทมาเชฟแบงค์เทกันเลย โอ้ย มาแล้วครับวันนี้
ก้อนหินอะ
<laughs> อันนี้เขาแดงเลยวะคุณนะโอ้หลังหนึ่งไหม พี่น้องเอ้ย หักบ่ วานปลาดุกทำงานดีครับ มีตัวไม่พลาด จัดไป อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี นะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะ
ครับ
โอ้ปิดคลิปไหมปิดคลิปไหม
อ๋อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยนะครับ
เออ <laughs> ขอบคุณครับ อันละครับวันนี้ครับ <laughs> สองกิโลเลยครับนี่